สวัสดีครับเจอพบกันกับช่อง Nine Rin เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ ใช้งานแอร์นะครับ ว่า มีอะไรบ้างแล้วก็มันทำงานยังไงนะครับ ปกติโดยทั่วไปแล้ว ของรถเกือบทุกยี่ห้อนะครับสำหรับอันนี้สำหรับรุ่นที่เป็น manual นะครับ manual ก็คือใช้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ด้วย มือของเรานี่แหละ มันก็จะมีหลักๆก็จะมี อยู่แค่สอง สองปุ่มสองสวิตช์สองลูกบิด แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ อย่างแรกก็มีเป็นพัดลมนะครับ พัดลมก็จะมี มี low มี high อันนี้คือปรับปรับความความเร็วความเร็วของพัดลมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อมันจะทำขีดมาทีแค่ไหนทำมามากแค่ไหนนะครับ ก็เอาไว้สำหรับ เป็นพัดลมในช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ลมก็จะออกมาตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นตัว สั่งการทำงานของตัว compressoir นะครับ compressoir หน้ารถนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่เป็นเอ่อเขาเรียก เป็นตัวหน่วงเวลานะครับ เป็นตัวหน่วงเวลา หรือถ้าภาษาแบบภาษาบ้านเรา เอ้ยภาษาไม่ใช่ภาษาบ้านเรา ภาษาที่เราเรียกเรียกกันก็คือ เร่งแอร์เบาแอร์ไอ้นี่แหละไอ้นี่ ก็คือจริงๆแล้วมันหลักการทำงานก็คือเป็นแค่ตัวหน่วงเวลานะครับ ตัวหน่วงเวลาให้คอมเพรสเซอร์เราทำงาน นานหรือเร็วแค่ไหนนะครับ เป็นการตัดต่อตัดต่อให้หน้าคลัตช์ ของตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ว่าทำงานนานทำงาน เร็วแค่ไหนก็คือเอ่อเขาเรียกยังไงอ่ะ ผมอธิบายให้เข้าใจก็คือ สมมติถ้าเราบิด บิดถ้าถ้าไปที่ off เนี่ยตำแหน่งปิดเนี่ยก็คือก็ไม่ทำงาน แต่สมมติบิดขึ้นมาหน่อยนึงอาแต่ผมเทียบเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ ถ้าตัวเลขตรงกลางนี้ก็คือเที่ยงนะครับ ตัดมาตรงนี้ก็เก้าโมงเช้าฝั่งนี้จะเป็นบ่ายสามนะครับ แล้วก็ สี่โมงเย็นนะครับ ก็คือถ้าเราสมมติเราบิดมาที่เก้าโมง เก้าโมงก็ ผมเปรียบเทียบให้ก็คืออาจจะทำงานแค่หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วก็ จะตัดนะครับ ตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ก็สังเกตจากเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องที่ว่าเวลาเราเปิด พอเราเปิดเปิดปุ๊บ เสียงเครื่องมันก็จะหนักขึ้นเอ่อมันจะมันจะ drop ลง คล้ายๆว่า มันแรงเครื่องมันถูกฉุดลงนะครับ ก็คือคอมเพรสเซอร์มันทำงานนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มเกิดความเย็นนะครับ แต่ถ้าสมมติสมมติผมบิดไปที่เที่ยงอย่างนี้ ก็คือหน่วงเวลาให้นานขึ้น อาจจะทำงานสักสามนาทีสามนาทีแล้วหยุด หยุดไปสักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีแล้วก็เริ่มทำงานใหม่ แต่ถ้าตรงนี้อาจจะ ทำงานหนึ่งนาทีแล้วก็หยุด หยุดไปสองสามนาทีก็คืออาจจะหยุดนานนะครับ หยุดนานหยุดนานกว่า กว่าที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเราบิดบิดมาสุดเลยนะครับก็คือ ก็ประมาณว่าทำงานตลอดเวลานะครับก็จะ เอ่อมันก็จะหน่วงเครื่องนิดนึงแล้วก็กินกำลังเครื่องนิดนึง ก็ไม่นิดหรอกก็เยอะแหละ ถ้าเครื่องที่มีกำลังน้อยๆมันก็ มันจะรู้สึกได้ตอนที่เราขับขี่นะครับว่าทำไมรู้สึกมันอืดๆจังแต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีระบบเขาเรียกว่าชดเชยรอบนะครับก็ทำให้ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องการกินน้ำมันก็มีมีผลเหมือนกัน ปะแล้ว มีคนถามว่าปรับไปตรงไหนล่ะมันถึงจะดีที่สุด อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่า เราต้องการความเย็นมากน้อยแค่ไหนอุณหภูมิภายนอกรถเราเอ่อเป็นยังไงนะครับร้อนมากร้อนน้อยแดดเยอะแดดน้อย ถ้าแดดเยอะเราอาจจะเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อยแล้วก็เปิดพัดลมแรงหน่อยเพื่อให้มันทำความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับ พอได้ความเย็นที่เอ่อ พอเหมาะพอดีแล้วเราก็อาจจะปรับ ปรับพัดลมลงหน่อยเพื่อเพราะว่าบางทีเราเปิดพัดลมแรงเกินไปมันก็เนี่ยครับ มันก็จะเสียงแบบนี้ หูอื้อขับไปนานๆก็หูอื้อเหมือนกัน ก็อันนี้ตามความเหมาะสมนะครับ เราก็ใช้วิธีปรับปรับตรงนี้เอานะครับตัวนี้เป็นตัวหน่วงเวลาที่ให้ compressorair ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในในรถเกือบทุกรุ่นก็จะมีนะครับก็คือเป็นตัวว่าจะให้แอร์ลงข้างล่างแอร์แอร์ลงข้างล่างหรือว่าแอร์ขึ้นข้างบนนะครับบางรุ่นก็อาจจะมีตรง กระจกนะครับตรงมีตรงกระจกตรงนี้นะครับมันจะมีช่องช่องช่องอยู่ ทำให้ มีลมลมเป่าขึ้นมาเอาไว้ไล่ฝ้านะครับเขาเรียกลมลมเป่าแล้วไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้า ถ้าเป็นบางยี่ห้อมันก็จะเป็นอีกอาจจะเป็นลูกบิดหรืออะไรสักอย่างหรือ แต่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัตินะครับใช้เป็นปุ่มกดเอาเป็นปุ่มสัมผัสเอาก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่หลักการเดียวกันเลย ก็คือลม ลมหมุนลมลมหมุนเวียนในรถนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเอาลมภายนอกรถเข้ามานะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วที่เราใช้งานก็คือเอา เอาลมในรถนะครับลมในรถมาหมุนเวียนนะครับก็คือจะทำให้ แบบนี้จะใช้ในกรณีที่ เขาเรียกว่ายังไงอะเวลา เกิดฝ้าเกิดหมอกอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้ ใช้การเอาลมด้านนอกนะครับมาไล่ฝ้าข้างในหรือว่าอาจจะเอาลมเอาไฟเอ่อลม ลมข้างลมข้างในหมุนเวียนเพื่อไม่ให้เกิดฝ้าอันนี้ใช้ได้เหมือนกันแล้วถามว่า อันเนี้ยใช้ตอนไหน ใช้ตอนไหนถ้าเป็นสมมติหน้าร้อน หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเราใช้ลมหมุนเวียนในรถนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการเอาอากาศร้อนข้างนอกเข้ามา แต่ถ้าเป็นหน้าฝนล่ะ หน้าฝน อากาศข้างนอกกับอากาศข้างในอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ เราใช้เป็นเปิดแอร์นะครับแต่ว่าเอาลมเอาลมข้างนอกเข้ามา เพื่อให้ไม่เกิดฝ้านะครับทำให้มันไม่เกิดฝ้า แล้วถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะหน้าหนาวทำไง หน้าหนาวก็คือ ทำให้เอ่อ เขาเรียกปิด เอ ซี นะครับปิดปิดตัวทำน้ำยานี้ ปิดตัวทำน้ำยานี้แล้วก็เปิดเป็นเอาลมข้างนอกเข้ามานะครับ เพื่อให้อุณหภูมิข้างนอกกับข้างในเท่ากัน เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเราแทบจะไม่จำเป็นจะต้องเปิดแอร์เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันมันอากาศมันเย็นอยู่แล้วนะครับเราใช้วิธีปิดตัวนี้นะครับ ปิดตัวทำความเย็นเปิดพัดลมแล้วก็ เอาเอ่อ ตัวลมนะครับลมลมเย็นด้านนอกอ่ะเข้ามาแทนก็จะทำให้ภายในห้องโดยสารกับ ข้างนอกนะครับมีอุณหภูมิเท่ากันก็จะทำให้ไม่เกิดฝ้านะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ เอ่อเอามาบอกกล่าวกันนะครับผมหลักๆการใช้แอร์ก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ก็มีแค่พัดลมแล้วก็ตัวเปิดทำความเย็นนะครับ ตัว ปรับทิศทางลมอันนี้บางบางยี่ห้อก็อาจจะเป็นแบบ เป็นสวิตช์กดเอาอันนี้เป็นปุ่มบิดเอานะครับเลือกเอาได้เลยว่าจะให้ขึ้นข้างบนขึ้นล่าง เนี่ยครับดูจากสัญลักษณ์ก็ได้นะครับคล้ายๆกันมันจะคล้ายๆกันทุกยี่ห้อเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะทำมาเป็นมาตรฐานนะครับเพื่อให้ใช้ง่ายต่อการใช้งาน อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ลมหมุนในรถเอ่อในในรถพูดผิดอีกแก ลมลมหมุนเวียนในรถกับลมข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนปกติหรือว่าเราขับรถติดๆเนี่ย ต้องระวังนะครับไอตัวลมภายนอกรถเนี่ยเพราะว่าบางทีมันจะมีกลิ่นของไอเสียเข้ามาด้วยนะครับกลิ่นของท่อไอเสียของรถคันอื่นนะครับ ก็จะเราก็รู้สึกได้แหละว่ามันเหม็นเหม็นนะครับเราก็ใช้เป็นปิดไม่ให้มันให้ไม่ให้แอร์เอาลมจากภายนอกเข้ามาก็ใช้เป็นลมภายใน ก็แค่นี้เองครับหลักๆมีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมากจะได้รู้รู้ไว้นะครับเผื่อเจอสถานการณ์หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวใช้แอร์ยังไงไม่ให้เกิดฝ้านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันคลิปหน้าถ้ามีเทคนิคอะไรมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ